ลูกค้าคะ พรุ่งนี้ที่สหการประมูลลานสี่มี ISUZU เป็นร้อยคันเลยค่ะ มีทุกราคาทุกสภาพ เดี๋ยวคลิปนี้ขอพาไปดูไวๆนะคะ ขอเริ่มด้วยกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้ ISUZU D-Max Cab โฟร์ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะคะ เป็นตัว Highlander ได้ Sub Model แซด พี ไปใช้งานนะคะ คันนี้รถปี ยี่สิบสอง จดปี ยี่สิบสอง ใช้งานมาแค่ ห้าหมื่นห้าพัน กว่ากิโล ราคาเปิดอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ต่อมาคันนี้ค่ะ ISUZU D-Max Spark สามจุดศูนย์ ตัว S เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ใช้งานมา แปดหมื่นสองพัน กว่ากิโล รถปี ยี่สิบสอง จดปี ยี่สิบสอง ราคาเปิดประมูลคันนี้อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ มาต่อกันที่คันนี้ค่ะกับ Isuzu D-Max Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เป็นตัว Z เกียร์แมนนวล สี่ ประตูสีเทาแลมโบนะคะ รถปี ยี่สิบสอง จดปี ยี่สิบสอง ใช้งานมา หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน กว่ากิโลค่ะ เกรดโครงสร้างอยู่ที่ สาม ดาว คันนี้ราคาเปิดประมูลอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ มาดูแบบราคาเปิดสบายกระเป๋ากันบ้างค่ะ กับคันนี้ Isuzu D-Max Space Cab หนึ่งจุดเก้า ตัว S เกียร์แมนนวล รถจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนหกพัน กว่ากิโลค่ะ ราคาเปิดประมูล สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ Isuzu D-Max Space Cab หนึ่งจุดเก้า เป็นตัว S Gear Manual นะคะ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ด กิโลนะคะ เกรดโครงสร้างหลัก สี่ ดาว โครงสร้างเดิมชิ้นส่วนเดิมยังไม่เคยเปลี่ยนชิ้นส่วนนะคะสำหรับรถที่มีโครงสร้าง สี่ ดาว คันนี้ราคาเปิดประมูลอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ Isuzu D-Max นะคะ D-Max Space Cab เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ตัว S Gear Manual ค่ะ รถคันนี้จดทะเบียนเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะคะ ใช้งานมา สี่หมื่นห้าพัน กว่ากิโล ได้สีขาวยอดนิยมไปนะคะ เกรดโครงสร้างอยู่ที่ สาม ดาว ราคาเปิดประมูลก็จะสบายกระเป๋าขึ้นค่ะ อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ Isuzu D-Max Space Cab หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะคะ เอส ดี เอ เกียร์แมนนวล เอ๊ะ เกียร์ออโต้ คันนี้เป็นกระบะออโต้ค่ะ Isuzu D-Max Space Cab หนึ่งจุดเก้า ตัว เอส ดี เอ เกียร์ออโต้นะคะ โครงสร้างหลัก สี่ ดาว เครื่องยนต์ สี่ ดาว ห้องโดยสาร สี่ ดาว สภาพสวยพร้อมใช้ค่ะ ปีจดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง นะคะ ใช้งานมา แปดหมื่นสองพัน กว่ากิโล ราคาเปิดประมูล สามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ คันสีขาวด้านหลังคือ Isuzu D-Max Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า ตัว S Manual นะคะ รถคันนี้จดทะเบียนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสี่พัน กว่ากิโล โครงสร้างหลัก สี่ ดาว ราคาเปิดประมูล สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ คันนี้ไม่แวะไม่ได้นะคะ Isuzu Mu X ค่ะ หนึ่งจุดเก้า Elegance Gear Auto โครงสร้างหลัก สี่ ดาว เครื่องยนต์ สี่ ดาว ห้องโดยสาร สี่ ดาว รถสวยพร้อมใช้อีกแล้วนะคะ จดทะเบียนปี ยี่สิบสาม ใหม่มากๆเลยค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบ กิโล ราคาเปิดประมูล แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัว Elegant นะ Isuzu D-Max Space Cab ค่ะ หนึ่งจุดเก้า เป็นตัว S Gear Manual นะคะ โครงสร้างเครื่องยนต์ห้องโดยสาร สาม ดาวทั้งหมดนะคะ โดยรวมสภาพถือว่าปานกลางใช้งานได้ค่ะ จดทะเบียนมาเมื่อปี สองพันสิบหก เลขไมล์ หกหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโล ราคาเปิดประมูล สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้ก็น่าสนใจค่ะกับ Isuzu Mu X สามจุดศูนย์ Ultimate four Wheel Drive นะคะ จดทะเบียนมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิ่งมา สามหมื่นห้าพัน กว่ากิโลนะคะ ราคาเปิดคันนี้อยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ขอเอาใจแฟน X Series กันบ้างค่ะ กับคันนี้นะคะ Isuzu D-Max Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Highlander X Series Gear Manual นะคะ จดทะเบียนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ วิ่งมา ห้าหมื่นหนึ่งพันสอง กิโลเมตรนะคะ ราคาเปิดประมูล ห้ แสนเก้าหมื่นสามพัน บาทค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถมาประมูลได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ สาม พฤษภาคม จัดเต็มจริงๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ รอบนี้